สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำข้อสอบรอบคัดเลือกค่ายสอวนคณิตศาสตร์ปี หกห้า ข้อที่ ยี่สิบแปด นะคะ โจทย์ข้อนี้กำหนดให้ x กับ y เป็นจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็มได้เนาะ x เป็นจำนวนตรรกยะ แปลว่า x สามารถเขียนในรูป a ส่วน b โดยที่ a กับ b เป็นจำนวนเต็มได้ อ่า โดยที่ b ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วย เพราะว่าเป็นตัวส่วนเนาะ โอเค เขาบอกว่า x กับ y เนี้ยสอดคล้องกับสมการก้อนใหญ่ๆก้อนนี้เนาะ แล้วก็ถามหาค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของ x บวก y ข้อนี้มันเป็นสองตัวแปรหนึ่งสมการอีกแล้วเนาะ เพราะงั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากพยายามจัดรูป ทีนี้มีทริคนิดนึงคือ ถ้าเราอยากจะแบบ จัด เอ่อ จัด แยกตัวประกอบอันนี้ออกมาเลย มันอาจจะทำได้ยากเนาะ มันจะมีแนวทางหนึ่งคือ ถ้าเรามอง ตัวแปรหนึ่งเป็นตัวแปร แล้วมองอีกตัวแปรเป็นแค่ค่าคงที่ไปก่อน มันจะทำให้เราจัดรูปง่ายขึ้นเนาะ ลองมาทำกันเลยเพื่อจะได้เห็นภาพ สิ่งที่จะสื่อก็คือ ตอนนี้เราจะมอง x เป็นตัวแปรนะ แล้ว y เราจะทำเหมือนมันเป็น ค่าคงที่ สมมติเราคิดภาพแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นว่าพจน์ที่มี x กำลังสองก็คือ x กำลังสองเฉยๆ พจน์ที่เป็น x จะมีสัมประสิทธิ์เป็น แปด วาย คืออันนี้เนาะ แปด วาย กับลบสิบหก ก็เป็น แปด วาย ลบสิบหก บวกกับพจน์ค่าคงที่ ก็คือพจน์ y ทั้งหมดเนาะ เพราะว่าเราทีมันเป็นค่าคงที่ ก็คือลบ สิบเอ็ด y กำลังสอง บวก แปด วาย บวก สิบหก อันนี้เลยคือพจน์ค่าคงที่ พอเราทำแบบเนี้ย มันจะเหมือนกับว่าโจทย์ของเราอ่ะ มันก็จะเป็นแค่ สมการที่มี ตัวแปรเดียว แล้วก็มีดีกรีสอง ประมาณนี้เลยเนาะ นั่นคือสมการดีกรีสองเลย ที่มีสัมประสิทธิ์ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็น แปด วาย ลบสิบหก ตรงนี้เป็นลบ สิบเอ็ด วาย กำลังสองบวก แปด วาย บวก สิบหก นึกภาพออกเนาะ เราจะแยก part แบบนี้ งั้นสมการกำลังสองทำไงได้บ้าง หนึ่งคือใช้แบบหารากด้วย สูตรลบ b บวกลบ square root อะไรนั่นก็ได้เนาะ หรือว่าทำอีกแบบหนึ่งคือจัดกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้ ในที่นี้จะขออนุญาตจัดกำลังสองสมบูรณ์ เพราะว่าถ้าใช้สูตรนี้มันจะก้อนใหญ่เกินไปเนาะตอนคิดเลข มาลองทำกันดู จัดกำลังสองสมบูรณ์ก็คืออยากให้เป็น x กำลังสองเนาะ บวกกับสองเท่าของ x คำถามคือต้องคูณด้วยอะไรตรงนี้ ต้องคูณด้วยอะไรให้ได้ แปด วาย ลบสิบหก ก็ต้องเป็น สี่ วาย ลบ แปด ถูกไหม ถึงจะได้เท่ากับพจน์ตรงนี้เนาะ ต่อไปก็ต้องบวกเพิ่มด้วย สี่ วาย ลบแปด ทั้งหมดยกกำลังสองถูกปะ อันนี้คือพจน์กำลังสองสมบูรณ์ของเรา ต่อไป ก็บวกเพิ่มด้วยพจน์เดิม อันนี้นะ แต่อย่าลืมว่าฝั่งซ้ายบวกเพิ่มด้วยพจน์ค่าคงที่อันนี้เนาะ เพราะว่าเราต้องการจัดกำลังสองสมบูรณ์ ฝั่งขวาก็ต้องบวกด้วยค่าเดียวกัน ก็เป็น สี่ วาย ลบแปด ทั้งหมดยกกำลังสอง ทีนี้หน้าที่เราก็เหลือแค่จัดรูป โอเค ก้อนนี้ออกมา ก้อนกำลังสองสมบูรณ์ได้ x บวกกับ สี่ วาย ลบแปด เนาะ ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับฝั่งขวา ฝั่งขวาขออนุญาตกระจายเร็วๆเนาะ ก็เป็น สิบเอ็ด วาย กำลังสอง ลบ แปด วาย อันนี้คือย้ายข้างไป บวกกับ สิบหก วาย กำลังสอง ลบกับ หกสิบสี่ วาย บวก หกสิบสี่ อ่า ถูกต้องเนาะ รวมพจน์ออกมาได้เป็น ยี่สิบเจ็ด วาย กำลังสอง ลบ เจ็ดสิบสอง วาย บวกกับ สี่สิบแปด ถูกปะ อ่า ตรงนี้ยังไงต่อ ก็จัดรูปต่อนิดนึงเนาะ จะเห็นว่าดึงสามออกมาได้ เป็น เก้า วาย กำลังสอง ลบกับ เจ็ดสิบสอง วาย ตรงนี้เป็น ยี่สิบสี่ บวก สิบหก นะสำหรับพจน์นี้เนาะ จะเห็นว่ามันสามารถจัดกำลังสองสมบูรณ์ได้พอดีเลย เหมือนลองแยกตัวประกอบดูเนาะ สุดท้ายมันจะพอดีว่าอันเนี้ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์ มันจะเป็น สาม คูณด้วย สาม วาย ลบกับ สี่ ยกกำลังสองพอดีเนาะ ส่วนด้านซ้ายก็เหมือนเดิม อ่ะ อันนี้น่าจะสุดทางแหละที่เราทำได้ โอเค ได้ผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้ ทีนี้ทำไงต่อดี จริงๆแล้วเรายังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้เงื่อนไขของโจทย์อีกอันหนึ่งเนาะ คืออย่าลืมว่า x กับ y อ่ะ เขาให้ว่าเป็นจำนวนตรรกยะมาด้วย ไม่ใช่แค่จำนวนจริงธรรมดาเฉยๆ เพราะงั้นที่เขาให้มามันต้องมีเหตุผลเนาะ เราจะมาใช้ความที่ว่า x กับ y เป็นจำนวนตรรกยะกัน ตรงนี้ จัดรูปเบื้องต้นนะ เราจะ ลองคิดดูก่อนว่าทำอะไรกับมันได้บ้าง ตรงนี้ติดสาม อันนี้ก็เป็นพจน์กำลังสอง สองพจน์เนาะ อย่าลืมว่าพจน์กำลังสองอ่ะ เราไม่สามารถย้ายไปหารตรงๆได้เลยเนาะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นศูนย์หรือเปล่า ถ้าพจน์นี้เป็นศูนย์ เราจะย้ายไปหาร เพื่อให้ฝั่งหนึ่งเป็นจำนวน เออ เพื่อให้ฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลขเฉยๆอ่ะ นึกออกไหม สมมติเราอยากย้ายอันนี้เป็นหาร เราอยากย้ายอันนี้ไปหาร เพื่อให้ฝั่งขวาเป็นตัวเลขเฉยๆ แบบนี้ยังทำไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอันนี้เป็นศูนย์หรือเปล่า วิธีแก้ก็เลยคือ เราจะแยกกรณี ว่า ก้อนเนี้ย เป็นศูนย์หรือไม่เป็นศูนย์นั่นเองเนาะ อ่า แนวทางก็คือเราจะแยกกรณี หนึ่ง สาม y ลบสี่ เป็นศูนย์ สอง สาม y ลบสี่ ไม่เท่ากับศูนย์ อ่า เราจะแยกกรณีประมาณนี้เนาะ ขอย้ายข้างไปทางนี้นิดนึง โอเค เพิ่มพื้นที่ เราเริ่มจากกรณีที่มันไม่เท่ากับศูนย์ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันดูเป็นปัญหามากกว่า พอมันไม่เท่ากับศูนย์ปุ๊บ เราสามารถเอาสมการนี้ของเราอะย้ายข้างไปอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวได้เนาะ สุดท้ายมันเลยออกมาเป็น x บวก สี่ y ลบแปด หารด้วย สาม y ลบสี่ ที่ไม่เท่ากับศูนย์แน่นอนเนาะ เลยหารมาเป็นเศษส่วนได้ ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับสาม ตรงนี้แหละที่เราจะได้ใช้ความเป็นตรรกยะของมันเนาะ สังเกตว่าถ้า x กับ y เป็นจำนวนตรรกยะ คือเป็นจำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็มได้นะ ก้อนข้างในนี้ทั้งหมดอะ มันต้องเป็นจำนวนตรรกยะด้วยถูกปะ จริงไหม ก้อนทั้งต้นข้างในนี้ก็ต้องเป็นจำนวนตรรกยะด้วย เพราะ x กับ y เป็นจำนวนตรรกยะ จับบวกกัน คูณด้วยจำนวนเต็ม จับหารกัน ยังไงก็ออกมาเป็นจำนวนตรรกยะเนาะ ข้อขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงที่ว่า ก้อนนี้ ต้องเป็นจำนวนตรรกยะ แต่จากข้อสรุปอันเนี้ย ก้อนนี้มันดันได้บวกลบ square root สามเนาะ ซึ่งชัดเจนอยู่แล้วว่า square root สามอะไม่ใช่จำนวนตรรกยะ ดังนั้นก็เลยเป็นไปไม่ได้เนาะสำหรับกรณีนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องแยกไอ้กรณีเท่ากับศูนย์ไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราลืมกรณีนี้เราจับไปหาเลยเราจะงงว่าเอ๊ะ x กับ y มันก็หาค่าไม่ได้ จริงๆแล้วมันหาได้เนาะ คือมีกรณีที่ตัว x ไอตัว สามวาย ลบสี่เนี่ยเป็นศูนย์นั่นเอง ซึ่งถ้าอันนี้เป็นศูนย์ไอฝั่งซ้ายก็เป็นศูนย์ด้วยนั่นเองเนาะ สุดท้ายข้อสรุปของเราก็คือ สามวาย ลบสี่ เท่ากับศูนย์ และ x บวก สี่วาย ลบแปด ก็ต้องเท่ากับศูนย์ด้วยเนาะ ถูกไหม เพราะว่าสองอันนี้มันเท่ากัน ที่เหลือก็แค่แก้หา x กับ y ก็จาก สามวาย ลบสี่ เท่ากับศูนย์ y ก็เป็น สี่ส่วนสาม ใช่ไหม ก็แทนเข้าไปใน x บวก สี่วาย ลบแปด เนาะ ก็จะออกมาเป็น x บวกกับ สิบหก ส่วนสาม ลบแปด เท่ากับศูนย์ x ก็เลยเท่ากับ แปดส่วนสาม เนาะ ตรงนี้สุดท้ายแล้วโจทย์ถามหาค่ามากที่สุดที่เป็นไปได้ของ x บวก y ซึ่งแท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นได้แค่คู่เดียวเนาะที่เป็นไปได้ x บวก y ก็คือ แปดส่วนสาม บวกกับ สี่ส่วนสาม ก็เลยเท่ากับสี่นั่นเองเนาะ เป็นคำตอบของเรา